You're the reason that we started this fight. But I, I, I know. Now I, I, I know. I'm running from a war zone.
สวัสดีเอ่อชาวเกมเมอร์ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการเอ่อ ดี เจ Ball GamerTV นะครับ ก็นี่อยู่กับเกม Cry of Fear นะครับ ก็เห็นภาพมัวๆเนี่ยไม่ใช่จอผมมัวนะ ผมปรับมัวนะ มันเป็นเอ่อของเกมนะฮะก็เริ่มกันเลย มันก็ให้ถ่ายรูปใช่ปะ ถ่ายแม่งเบยนะ มันจะมีจุดให้ถ่ายนะ I had you อ้าว ถ่ายได้ครั้งเดียวอะ โอเคนะฮะ เปิดประตู ไอ้เหี้ย ผมก็ไม่มีเกมอะไรจะ cast ก็มานั่ง cast Cry of Fear นี่แหละนะ เกมฟรี อ้อศพ เกมฟรีจาก Steam นั่นเองนะ เกมแท้ สนับสนุนเกมแท้นะฮะ โอเค ให้ลงนะครับ ชุบ อย่ามีอะไรเลย ขอร้องแค่นั้นน่ะ โอเค เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย โอ้ ตกใจ แหม มันเข้าแล้วข้ามไงวะน่ะ ชุบ โอเค เข้าได้ปะวะ ชุบชุบชุบ เอ้า เอ้ย จะ ไอ้สัตว์เอ้ย ตกใจแก เอ้า ทำไมกูเข้าไปไม่ได้วะ อ๋อ นี่ นี่ เปิดประตูละ เฮ้ย เรานี่หว่า เอ้ย จะ เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย มา ถ่ายต่อ ถ่ายต่อ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรปะ ถ่ายต่อ ถ่ายต่อ ชึบชึบ อ่านไม่ทันนะฮะ พอย <laughs> ไอ้เหี้ย กูเจอยังไม่ชินเลยนะ เล่นมาหลายรอบแล้ว ไอ้สัส แม่ง โอเคนะ มาต่อเลย <laughs> ไม่ชินเลย ไอ้เหี้ย เมื่อกี้นี้ ขนาดแบบ ยวงหาวอะ ไม่โคตรกลัว โอเค เราสลบนะฮะ โอเค ข้ามตอนเลยผมขี้เกียจเข้า chapter chapter ที่หนึ่งนะครับ นะ Run in the อะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน ชุบชุบ เรามีอะไรบ้างเนี่ย โอเค มีดนะ ปล่อย ชุบชุบชุบ ชุบ กดแท็บ โอเค เอา เอาไว้ใช้ไว้ที่หนึ่ง อันนี้ไว้ที่สอง โอเคครับ ชึบ โอเค ประตูเปิดได้ไหม ไม่ได้ โอเค เราจะ มันออกไงวะเนี่ย อ้าว อ้าว ใครรู้รหัสบ้างครับ ไอ้ห่า อ้าว มันออกไงเนี่ย อ้าว ออกไม่เป็นครับ เอ่อ Shift Tab เอ่อ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า อะไรอ่ะ ไม่ให้กดแหละ แล้วเราต้องออกไงอ่ะ อ้าว เอ้า โอ้คนละตอนไปเลยแล้วกันครับ แล้วกลับมากันต่อนะฮะ ก็เมื่อกี้ผมออกไม่เป็น ก็เลยแบบต้องกลับไปเล่นใหม่นะฮะ <laughs> เฟลไปรอบหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ เราก็จะเข้าไปเลยนะฮะ มีเอ่อกด B เพื่อ วิช ครับ อ่า up about objective about objective อ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะ กดลองกด B ดู โอเค เปิดไฟนะฮะ เอ่อ เข้าได้ไหม ล็อกหมดนะฮะ อืม อ่า สำรวจ ครับ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรป่ะครับ ผมไม่ตกใจหรอกนะ ผมบอกตรง เรื่องแค่นี้จิบจิบนะฮะ แต่เมื่อกี้กูอย่างกับบ้านะ <laughs> เออนะ part แรกก็จิบจิบนะฮะ แล้วก็ตกนิดนึงขอโทษด้วยนะ frame rate ตกบ้างอะไรบ้าง อัดมันก็แหลกนี้แหละ ทางนี้นะฮะ เท่าที่เล่นมารอบหนึ่งแล้ว ก็เลยรู้ทางนิดหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะ คือเล่นมารอบหนึ่งแล้วนะฮะ ก็อาจจะรู้ทางบ้าง อาจจะไม่กลัวบ้างนะฮะ ระฆังนะฮะ ตีระฆัง เราต้องเข้าไปที่นี่นะฮะ ผมลืมแล้วขอ ลืมไป ต้องออกไปไอ้นั่นก่อน ต้องหากระดาษนะฮะ ผมจำไม่ได้มันเอาตรงไหนวะ กระดาษ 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 รีบหากระดาษ จำได้มีตรงนี้หนึ่งใบนะฮะ โอเค แป๊บหนึ่งนะฮะ กระดาษก่อน J I L L User Name โอเค username นะฮะ โอเค จดจำไว้นะฮะ หลังจากนั้นก็หากระดาษต่อนะฮะ เออ นี่ตรงนี้อีกหนึ่งใบ เอ่อ J I L L A N D กระดาษปากกาไม่ติด A N D D A V I D โอเคครับ เราได้รหัส user แล้วนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไปเล่นคอมนะฮะ เออ คอมสมัยนี้เราต้องไปดูนะครับ ว่าคอมสมัยนี้เป็นยังไง เฮ้ยโย่หวัดดี เจาะ เจาะ <laughs> เล่น มาจะรู้ทางนิดหน่อยนะฮะ เออ ไม่รู้ทางนิดหน่อยรู้มากเลยแหละนะฮะ โอเคนะ มานั่งเล่นคอมกันเลย username นะครับ J I L L use use name โอเคนะฮะ J I L L A N D อ้าว A N D D A V I D รหัส หกสองหกแปด โอเคครับ หกสองหกแปด ไป เฮ้ย ตะกี้เห็นใครตรงเนี้ย ผมอะ เห็นเหมือนผมปะ เปิดประตูด้วยอะ ตามล่าเว้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ เอ็งเป็นใคร เอ็งมาทำให้ข้าตกใจได้ยังไง เอาหาย ลืมทางนะครับ จำทางไม่ได้แล้ว มาทางไหน โอเค ทางนี้ ขากลับเนี่ยครับ น่ากลัวที่สุด ผมแบบไม่ค่อย เวลาขากลับผมจะแบบน่ากลัวมากบอกตรง frame rate ตกนิดนึงนะฮะ ทางนี้ใช่ปะ กลัว น่ากลัว เฮ้ย หกสองหกแปดใช่ไหม รหัสอะ เออ ชักลืม ใช่ไหม หกสองหกแปดเนาะ ไม่ต้องกลัวจำทางได้ฮะ โอเคนะฮะ หก หก เอ่อ สอง อ้าว หกสอง หก แปด เรียบร้อยฮะ เข้าไปกันเลย แนะนำว่าให้เตรียมมีดไว้ หาที่ save ก่อน เฮ้ยที่ save อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ที่ save หายครับ น่ากลัว เอ้า ทางไหนวะ ทางนี้ใช่ไหม เข้าไปกันเลย มี message เข้ามาหาเราฮะ Lock to the right ให้ให้เข้าไปประตูนี้เหรอ จัดไป ไปแบ้งเบย ที่ save ที่ save นี่ฮะ ผม save ไว้รอบหนึ่งแล้วนะ save ไว้รอบสองเลยนะฮะ โอเค save เรียบร้อยฮะ ผมจะไป ก็จะจบตอนตอนนี้แล้วกันนะครับสำหรับ part แรกนะครับ chapter ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเรา เฮ้ย ต่อ ต่อเลยดีไหม ต่อเลยดีกว่า เฮ้ยไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับยังก็เจอกัน part เฮ้ย ต่อเลย ง่ายๆดีต่อเลย save ไว้แล้วนะฮะ เข้ามาเจอเลือด ใครที่รู้วิธีออกนะฮะเมื่อกี้ที่ผมเข้าแล้วผมออกไม่เป็นนะ ใครรู้วิธีออก คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะ เอ้ย เออ ตัวเหี้ยเนี่ย ถือมีดล้อแล้วชั่วไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์สัตว์พองตายพองตายพองตาย สัตว์เหี้ยเหี้ย เรียบร้อย
Who was he? I, I gotta call the police.
แทบ แทบจะไม่รอด โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ